อะไร จะมาลบทอจนหัวมุดหมด
สวัสดีท่านผู้ชมด้านหน้าเวทีทุกคนนะคะ กล่าวสวัสดีคณะกรรมการและสวัสดีกรรมการคุณพงษ์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวยมากเลย
ครูฉลูด้วยนะคะ
ฉลาฉลา จะรู้พระได้ป่ะพระเป็นหัวหน่อยเนาะ
กับสวัสดีแม่นางสิริพรด้วยนะคะแม่สุนารีนะคะ ผู้ใด
เป้าสายันค่ะ
คุณพ่อเป้านะคะ แล้วก็
พี่ตุ้มตามครับ
พี่ตุ้มตาม แล้วก็สวัสดี
ขนาดบอก
แม่จินตลา ก็คือ
เอาแม่จินไปไหนล่ะลูก เอาหัวขวนกันละซุ่มห้าในบัน
ค่ะ
นี่นี่นี่ มึงลืมไหว้แม่ตา
หนูไหว้เถอะลูกแม่ไก่โจรลูก แต่งหน้าแม่มันยังมันคือไก่ตีแถบผมมาเกิน
สวัสดีแม่ไก่โจนด้วยนะคะ
ไก่ต้องแม่มาที่ไหน คุณแม่มาอ่อนนภาลูก
อ๋อคุณแม่มาออนภาสวัสดีค่ะกับสวัสดีกรรมการทุกบุทุกคนค่ะ ก็เอิญนะคะน้องเขียดอีโมกล่าวสวัสดี
น้อง
และพี่น้องสุบุสุคนค่ะ
ดูยังไงก็ดีดูดีมีสัมมาคารวะ
มีสัมมาคารวะมาก
เขียดอีโมแท้ๆล่ะเบิ่งเขาคือดำดำแท้
โอ้ยบักนกกระซุบเอ้ยอย่าไปท่วงเขา
เริ่มเลยลูก
จุดประสงค์นะคะ ที่น้องเขียดมาเมื่อนี้ก็คือ มาประกวดให้
น้องมี
คุณแม่คุณยายนะคะ ที่ ตอนนี้ก็คือ ต้องการให้เขียดนะ เป็นนักร้อง
เอาอีมอมแม่มตายที่จังไห้
ไม่ซึ้งกับคำที่น้องพูดป่ะ
เป็นนักร้องเพื่อไปปลดหนี้ให้ครอบครัวนะคะ
กตัญญูมากเลยอ่ะ
คือให้น้ำอีบุญรอดแป้งสั
เป็นตาที่โตนก็
คุณแม่คุณยายนี่ก็คือ
โอ้ยมันเป็นแต่ในตัวเถอะละอาจารย์
เป็นนักร้องสตริงศิลปินสตริง สากลจังสิ แต่ว่าเขียนนะกับมากลูกทุ่งอีสาน ตามมือนี้นะคะ เขียดกะสิ ทำหน้าที่
โอ้ย
เขาไล่งานตัวเขาไม่ได้อ่านประวัติ
ตอบแทนมันคุณให้กับแม่กับยายนะคะ
จะตัดยุ่งมาให้หลาย
เขียดกะสิมาสิลอง เพลงสากลนะคะคุณยายค่ะ
เริ่มเลยลูก
เริ่มเลยนะคะ
เริ่มเลยครับ
จานค่ะ เห็นใจฉันบางวางไปสักวัน ขอเวลาให้ฉันบ้างได้ไหม แม่มาเยี่ยมเยือนให้เป็นกำลังใจ อย่าตัดเยื่อใยไปรับแล้วไว้กลับมา หลบหน้าตาหรื อพันยากักตัว พอทุนหัวถึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันมาขอเพียงบางเวลา เดือนผ่านมาค้างสักคืนก็ยังดี
รอพี่บ้างบาง
มาป่ามาปล่อยให้น้องคอยจังว่าได้สิบ้าง
เป็นคนที่เสียงไพเราะมาก ตั้งแต่ประกวดมา
ตั้งแต่
ท่านประธาน ว่าผิดทีนะคะ
ตั้งแต่ประกวดมาน่ะคือเสียงน้องเนี่ย หัวผม
ไม่ท่านประธานนะว่าผิดคีย์นะคะ
ตั้งแต่ประกวดมาน่ะคือคนเนี้ยใช่ไม่ต้องไปเดอะสตาร์ไม่ต้องประกวดรางวัลมอบให้เลย
แต่พี่นางว่าไม่เข้าหูอ่ะ
ฮะ
พี่มาก็เหมือนกันค่ะไม่เข้าหู
ก็ไม่เข้าหูสิก็แม่ไม่ค่อยได้ยินไง
ว่าแล้วเชีย
ขอคัดค้านนะครับ
ไม่บุคลิกก็ไม่ได้เนาะ
ฮะ
เสียงก็ไม่ได้การแต่งตัวก็ไม่ได้
การแต่งตัวก็ไม่ผ่านแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยว
บ่ได้เลยจ้า
ไม่ได้
ผมนี่ทรงอะไรเนี่ยมาอะไรมันหลุดมาจากซ่องไหนก็ไม่รู้นี่ อะไรเนี่ยไม่ได้
จะมาแต่งตัวมันหัวสิงโตอย่างนี้ไม่ได้
ดูแค่ชื่อนี่เขียดอีโมน้อง ได้มากเลยนะ
ไม่ได้ค่ะท่านประธานค่ะ
ไม่เขียนไปไงครับ
ถ้าเกิดว่าชื่อเขียดถ้าเกิดว่าเอาเขาไปอัดแผ่นเอาไปปั้นเนี่ยถ้าฉายาเขานักร้องสาวผู้น่าเกลียดเขียดอีโมอย่างนี้เหรอคะมันจริงค่ะจริงค่ะ
ไม่ครับไม่ใช่แบบนั้นครับนางเอกสาว ไม่มี
ไม่ได้
ผู้ร้องเพลงแบบละเอียด
ดีมากดีมากสามึงเป็นกรรมการแทนครูสลาได้เลย
อาจารย์ว่าไงคะผ่านอยู่เลยคะ
เป็นพี่เป้า
ครูยังไม่ได้ออกความเห็นอะไรเลยนั่น
อาจารย์ว่าไงครับอาจารย์ว่าไงครับ
น้ำเสียงดี มีกตัญญู
ขอบคุณค่ะ
ร้องเพราะ
เพราะ
ครูให้ผ่าน
ขอบคุณค่ะอาจารย์
พี่จินว่าไงครับ
พี่จินเห็นตั้งแต่แรกแล้วจ้าหัวเข่าดำแสดงว่าใส่หัวเขาเฮ็ด ทุกมือเอาแต่หัวเขาย่างแล้วก็เฮ็ด
ฮะ
พี่จินประมาณ
เฮ็ดยังครับ
นางแต่งหน้าจ้า
ครับ
จ้าจ้าจ้า
อ๋อพี่จินไม่ชอบใช่ไหมครับ
พี่จิน
พี่ตุ้มตามว่าไงครับ
ผมว่ายังไม่ผ่านนะครับ เราประกวดเดอะสตาร์เราไม่ได้มาประกวดไม่หมดนี่นะครับ
เห็นด้วยค่ะเห็นด้วยเห็นด้วยค่ะ
อ๋อเราประกวดเดอะสตาร์เราไม่ได้มาประกวดไม่ปลดหนี้ ผมว่าผ่านนะ
แต่ไม่นานว่าไม่ผ่าน
ผลงานเพลงนี้ร้องได้ไหม
เพลงอะไรคะ
เนี่ยเดี๋ยวร้องกับพี่ได้เลยเพราะว่าพี่เนี่ยคือเจ้าของบริษัทคือเป็นคนที่เสียงดีที่สุดอันดับหนึ่งของโลก
และบริษัทก็กำลังจะเจ๊งอันดับหนึ่งของโลก
ไอ้ฮักเจ้าอีหลี
มาเป็นข่อยเด้อ
ใคร
มาเป็นข่อยเด้อ
อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบอ
ก็หักคือกันละเนาะคันน้องบ่หักคงบ่กล้า เว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยุงอ้ายมันนกเจ้า
เจ้าสาเรวตาอย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน
ขันเว้าจังสันก็ให้ยืนยันได้บ่โนนะ
ไอลีลาวดีเฮ็ดหยัง เว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้ผ่า
หอมแก้มอายได้บ่
น ได้อยู่
โอ้ ดมหำอายได้บ่
ได้อยู่
อีนี่มันสู้เว้ย
เก่งมากเขาเป็นนักแสดงได้เลยนะ
ไม่ น้องยังไม่รู้จักหม่องตาย
ฮะมองอะไรนะคะ
หม่องตาย จะมาดมหำอ้ายตอนนี้ได้ยังไง
โอ้หมอก
อ๋อ มองตายคือที่เสียชีวิต
ใช่
คณะกรรมการครับผมขอเอาน้องเขียดอีโม่เข้ารอบ